หนุ่มโรงงาน channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันหยุดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูเด็ดที่สุดนะครับ วันนี้ไก่ อบปี๊บ ไก่อบปี๊บนะครับ เราได้ไก่บ้านมาหนึ่งตัว อบปี๊บวันนี้นะครับเห็นไหมครับ อุปกรณ์ที่ทำ เดี๋ยวลองดูว่าลองติดตามดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับอ่ะลองติดตามดูครับไป
ครับ วันนี้เราจะมาทำไก่อบปี๊บครับผม 2021 ครับ เรามาติดตามชมกันครับผม
นะครับ
ได้มาแล้วนะครับ ไก่อบปี๊บนะครับ วันนี้ จะอบปี๊บนะครับ เรามีอุปกรณ์ตอนนี้ เมื่อกี้เตรียมของเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีเตาถ่านนะครับ ใช้แบบพื้นบ้านเลยนะครับ นี่โอ้ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่จับข้อดู โอเคครับ ติดตามต่อไป ก่อนที่จะหมัก นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ จิ้มนะครับ อันนี้วัตถุประสงค์เพื่อ
ให้เครื่อง
พวก ให้เครื่องนะครับ ให้เครื่องแล้วก็เครื่องปรุงนะครับ
ซึมเข้าเนื้อนะครับ
เข้าไปในเนื้อ ต่อยทำเองวันนี้นะครับ กินแบบบ้านๆเลยวันนี้นะครับ วันนี้วันหยุดเหมือนเดิมนะครับวันหยุดเหมือนเดิมก็เลยมาทำกินกันนะครับ เห็นไหมครับ สับให้เป็นรู เพื่อให้เครื่องปรุงแล้วก็เครื่องเคียงมันเข้าไปนะครับ รสชาติมันก็จะได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ครั้งแรกที่เราทำ นะครับ เคยเห็นแต่เขาทำนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองดูว่ามันจะอร่อยไหม คิดว่าไม่น่าจะพลาดเพราะว่าเครื่องปรุงของเราเพียบนะครับ วันนี้ ตะไคร้หัวหอมใบมะกรูดนะครับพริกอะไรพวกนี้นะครับโอ้โห เครื่องปรุงมาแล้วครับ นี่ไม่ใช่เครื่องปรุงครับ เครื่องเคียงนะครับ ที่เราโขลกเมื่อกี้นะครับ ตะไคร้ หัวหอมกระเทียม นะครับอยู่นี่ใบมะกรูดหัวหอมกระเทียม อยู่นี่หมดเลยนะครับมา ตอนนี้จะลงลุยแล้ว โอ้ไก่เกือก เครื่องเคียง <laughs> ไก่เกือกเครื่องเคียงไหมได้
ไอ้เกลือขี้ตม
ไก่เกือกขี้ตม ไม่เหมือนกับ วัวน้อยเกือกขี้ตมนะครับ แต่ตอนนี้คือไก่เกือกเครื่องเคียง นั่นหมายความว่าโหนะครับ
แน่นๆไปด้วยสมุนไพรนะครับ
เอาแน่นๆเอาแบบสมุนไพรเลยนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ มาหมดเลย พริกไทย นะครับพริกไทยสดๆขมิ้นชันด้วยนะครับ วันนี้ โอ้โห ถ้ามีน้ำที่มันหยดลงไปแล้วเนี่ย เป็น สมุนไพรต้านโควิดได้เลย นะครับ นี่น้ำปลานี่เครื่องปรุงครับเห็นไหมครับเครื่องปรุง วันนี้ บ่าวต้อยนะครับบ่าวต้อย จะพิสูจน์ฝีมือเองเลยวันนี้ นะครับมี ซอสนะครับ รสดี แล้วก็ซีอิ๊วนะครับซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาว
นะครับซอสมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็
แล้วก็ ซอสหอย
จริงๆแล้วซีอิ๊วขาวเนี่ยทำเพื่อจะให้มัน
ผงนัว
ออกเหลืองๆน่ากินนะครับเวลาสุกมาแล้ว อ่ะปรุงเข้าไปเลย ปรุงเลยครับปรุงเลย เอาช้อนมาหน่อยได้ไหมตวงหน่อย ก่อนที่จะขึ้นเตานะครับก่อนที่จะขึ้นเตาแล้วก็ ปิดด้วย ปี๊บนะครับปี๊บอุปกรณ์วัสดุวันนี้เรามีนะครับ
<laughs>
มาแล้วหนึ่งมาเลยโอเค หนึ่งก่อน1 ต่อ 1ก่อนตอนนี้นะครับ1 ต่อ 1 1 ต่อ 1เลย ปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหมครับ ซอสหอยนางรมใส่ลงไปนะครับใส่ลงไป โอเคพอตอนนี้ โอ้ ขนาดยังไม่สุกนะครับตอนนี้ได้กลิ่นแล้ว แสดงว่าจมูกยังรับรสได้อยู่ <laughs> ซอสนะครับซอสลงไป สอง โอเค
อะไรเนี่ย
ซีอิ๊วนิดนึง ซีอิ๊วนิดนึงนะครับ
เพื่อให้ได้สีสันนะครับ
ได้สีสันเอาสีสันนิดนึง พอแล้วพอแล้วพอแค่นั้นพอ เอาสีสันนะครับ
ตามด้วยผงนัวครับผงนัว
ผงนัวอันนี้ขาดไม่ได้นะครับพี่น้องครับต้องสอง ใส่มากแซ่บมากใส่เยอะอร่อยเยอะ ขอบอก โอเค สูตรเด็ดนิดนึงต่อย
อยู่ไหนวะ
เอาโซจูข้างหลังมาหน่อย
อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ
นี่ อันนี้
อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ
มาดูนะครับวันนี้เราซื้อมาไม่ได้กินนะครับแต่เราจะมาปรุงวันนี้นะครับเป็นข้าวหอมเอามาจาก เซเว่นเลย โอเคครับ ยัง เอาคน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 นะครับเห็นไหม
เดี๋ยวถุงสวมมือดีกว่า
ถุงสมือขันเลยดีกว่าไหม นะต่อเลยครับ นะครับเพื่อความสุขอนามัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนทำใส่แมสด้วยวันนี้ขนาดอยู่ในป่า แท้ๆเลยใส่แมสเพราะว่าตอนนี้นะครับโรคระบาดอย่างที่บอกนะครับ
โรคราคาถูกครับ โรคน้ำปาก
วันนี้เรามีเชฟ2คนนะครับเชฟ2คน หนุ่มหล่อของเรามาอีกแล้วนะครับไนท์นะครับไนท์ อนาคตหนุ่มวิศวกรของเรา
หมักไปเลยชั่วโมง
ตอนนี้หมักกี่ชั่วโมงนะไหน
ชั่วโมงนึงครับ
เอาชั่วโมงหนึ่งมาเข้าไปนะครับ อันนี้เราจะทิ้งไว้ประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับเครื่องเคียงเข้าไปในตัวไก่ที่ ตรงหลักกับหลักสูตรที่เราบอกเมื่อกี้นั่นก็คือเอามีด แหลมนะครับทิ่มทิ่มทิ่มหรือซ่อมก็ได้ถูกไหม
จิ้มแล้วใช่ไหม จิ้มแล้ว
จิ้มไปแล้วครับจิ้มไปแล้ว
แล้วก็ยัดเข้าทางประตูหลัง
แล้วก็ยัดเข้าท้องฮะ
<laughs> ยัดเข้าท้องครับยัดเข้าท้อง
จริงเหรอ <laughs> ยัดเข้าท้องนะครับ
ดูครับดู
เครื่องเคียงเหมาะมากเลยครับวันนี้ ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะหมักไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับเพื่อให้เครื่องเคียงแล้วก็เครื่องปรุงนะครับเข้าไปอยู่ในเนื้อก่อนที่เราจะ เขาเรียกอะไรนะ
ก่อนที่เราจะทำการ
อบด้วยปี๊บนะครับอบด้วยปี๊บอบด้วยปี๊บวันนี้ อันนี้เมนูนี้ชื่ออะไรไหน
ไก่อบปี๊บ2021ครับ
ไก่อบปี๊บ2021นะครับ <laughs> โอเค เสร็จแล้วยังถอย
เสร็จแล้วครับพักไว้ครับพักไว้
เสร็จแล้วก็หมัก เอาฝาปิดด้วย เดี๋ยวมีแขกไม่ได้รับเชิญมากิน ดูครับ อยู่กับผักสวนครัวไม่ต้องกลัวอกหัก พริก นะครับโอ้ดูนะครับวิธีทำมาดูใกล้ๆเลย ไก่อบปี๊บ นะครับ ตั้งขันไว้ก่อน
เชฟสูงเข้า ยัดหมดเลย
ขวดเหล้าขาวมาเกหรือขวดเบียร์ก็ได้นะครับหรือขวดอย่างอื่นก็ได้ แต่ไม่ใช่ขวดพลาสติกนะต้องเป็นขวด แก้วนะครับต้องเป็นขวดแก้วเท่านั้น
แล้ว
ดูครับขนาดยังไม่ได้ทำเลยน้ำจิ้มเนี่ยหลุดลงมาแล้ว จากตัว ใส่เข้าไปแล้วเห็นไหมครับ
เอานี้ลงในน้ำซุปไปเลยดีกว่า เดี๋ยวมันก็ต้องเติมใหม่เดี๋ยวก็ต้อง
ขั้นตอนสุดท้ายคือ
ปรุงครับผม
คุมปี๊บเข้าไปเลยนี่ครับ มิดชิดเลย
น้ำมันออกร้อนหมดแล้ว
ไก่อบปี๊บนะครับไก่อบปี๊บ นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเรารออีกประมาณ45นาที นะครับแล้วเรามาดูอีกทีว่า สุกออกมาแล้วรสชาติจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว เราติดตามกันต่อนะครับ โอเคครับตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ45นาทีกับ50นาทีนะครับอีก2นาที50นาทีอ่ะมาลองดูครับมาดูดิว่า หน้าตาจะเป็นยังไง ไก่อบ ของหนุ่มเราอ่ะมาลองดูครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
เดี๋ยวยกไปทางไหนวะ ปึ๊บ ลุ้นกันนะ
โอ้โห
ผมว่าน่าต้องใส่ถ่านเพิ่มหน่อย
ครับ
ตั้งเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง
ได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึง
อ
โอื
ม้
ยออกมาแล้วเป็นไงครับ
ยอดครับผม
ตอนนี้ปัญหาคือใส่แมสแล้วกินไม่ได้
อืม
แซ่บโอ้โหเอาจิ้มหน่อย ลองชิมหน่อย
คำใหญ่ๆคำใหญ่
คำใหญ่
ฮ้อนให้ฮ้อน ครับ อาปากม่วง ยาก
โอ้